สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับในรายการเปิดกลุ่มมวยไชยาทุกวันเสาร์ นะครับการงอขา มีประโยชน์นะครับอย่างไรนะครับถ้าเรายืดขาตึง เวลาเราจะเคลื่อนไหวเคลื่อนไหวได้ช้าสังเกตไหมเรายืดขาตึงเราก็เดินตัวแข็งๆ ถ้างอไว้ ในแบบมวยนะครับเราต่อสู้เราต้องงอไว้ หนึ่งสามารถพลิกรับ อวัยวะคู่ต่อสู้ได้ สองจะเป็นเข่าไปโดยอัตโนมัติเพราะอย่างขาที่ยืดตึงมันเป็นเข่าไว้ไม่ได้ ถ้ามันงอปั๊บมันก็เป็นเข่าใช่ไหมครับสามารถพลิกรับอวัยวะหรือสามารถเข้าไปกระแทก เขาได้นะครับส่วนการชก การชกเนี่ย ส่วนใหญ่จะชกแขนตึงอย่างนี้ใช่ไหมฮะที่ทั่วไปคนชกกันก็ชกพยายามให้สุดแขน อันตรายเพราะว่ากระดูกมันจะคลายคลายคลายออกจากกันเนี่ยสลัดออกจากกัน Muay Thai จริงๆเนี่ยเขาจะหักจังหวะนั้น ชกมาปั๊บเขาหัก หักด้วยการ เอาอันนี้เป็นตัวดัดเอาอันนี้เป็นตัวรับรับอันนี้ดัด หักเลยนะครับชกเนี่ยหักแต่ถ้าเราชกอย่างนี้ มันไม่สลัดเนี่ยเนี่ยผมชกแขนตึงผมสลัดแต่ผมยังรู้สึกว่ามันเจ็บๆเวลาเราขนาดเราแสดงอย่างนี้นะถ้าชกจริงๆเนี่ยชกอย่างนี้ปั๊บ เขาเข้ามาหักไม่ได้ถ้าเขาหักปั๊บเราก็ พลิกเป็นศอก ก็สิ้นเรื่องนะครับเท่านั้นเอง ถ้าจูบศอกขวาเนี่ยหมัดซ้ายจะปิดหัวนมขวา จูบศอกขวา อ๊บ เห็นไหมจะปิดปิดอย่างนี้เพราะว่าตรงเนี้ย มีห้องห้องเครื่องข้างในเป็นห้องเครื่อง หัวใจ ปอดตับ อยู่ในนี้หมด มีซี่โครงเป็นตัวรองรับแต่นี้ก็ตบปิดซี่โครงอีกทีเพราะถ้าซี่โครงหัก มันเข้าไปกระแทก ข้างใน ซ้ายหัว ลง ขวาหัว ลง ซ้าย อันนี้เป็นการจูบศอกนะครับรับด้วยฝ่ามือ รับด้วยซองมือเข้าไปเห็นไหมครับอ้านิ้วรับข้อมือเขาศอกเราก็จะไปกระแทกจมูกของเขานะครับ อันนี้คือวิธีที่หนึ่งนะครับมือข้างปิดหัวนมของเราเองมือซ้ายปิดหัวนมขวามือ ข้างขวาก็จูบศอกเข้าไปเหมือนเราจูบข้างในศอกผู้ต่อสู้จูบข้างนอกศอกนะครับ หรือว่าลักษณะที่สองคือปัด ปัดปัดแล้วก็เข้าไปที่หูของเรานะครับ ตัวเราตรงจมูกเราก็ตรงจมูกเขาด้วย ครับ ท่านผู้ชมเนี่ยเวลาฝึกฝนมวยไทยเนี่ยให้มีความละเอียดนะให้รู้จักใคร่ครวญ เวลาเขาต่อย ให้เรารู้สึกว่า คิดว่าถ้าเกิดเป็นของจริงเราจะทำยังไง เวลาสาธิต เราทำได้เวลาใช้จริง เราจะใช้ยังไงต้องมีความละเอียดมีการสังเกตให้เราวิเคราะห์ตามไปถึงจะได้ผลนะครับ แล้วก็ถ้าใครสนใจก็ตามมาที่บ้านช่างไทยนะครับตามที่อยู่ที่ขึ้นนี้แล้วก็ถ้าท่านผู้ชมท่านใดมีความสงสัยอยากจะสอบถามมีข้อเสนออยากจะชี้แนะอะไรก็จดหมายมาได้ในรายการนี้นะครับแล้วท้ายที่สุดก็ต้องขอขอบพระคุณทางโรงพยาบาลพญาไทศรีราชาเป็นอย่างสูงที่ท่านได้อุปการะมรดกของชาติดีๆเช่นนี้ตลอดมานะครับเจอกันเสาร์หน้าครับสวัสดีครับ